สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวงวันนี้เรามานั่งคุยกันที่ว่า นับวัน ชีวิตเหมือนการเรียนรู้มันเป็นการเรียนรู้ครั้งใหญ่ด้วยแต่ละรอบแต่ละรอบ นะถามว่าชีวิตเหมือนการเรียนรู้ยังไง คุณมีชีวิตอยู่ในโลกเนี่ย ในวัยเด็กมันก็มีความสุขนะพอวัยกลางคนคุณก็ต้องสู้กับงาน งานพอมันทำได้ระดับหนึ่งมันก็จะต้องเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆถามว่าเปลี่ยนไปเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคนเป็นคนทำงานราชการเขาก็จะทนราชการจนกว่าจะเกษียณถึงจะมีเงินมีทองกินใช้ใช่ไหม แต่ถ้าลองนึกให้ดีๆนะงานทุกวันเนี่ยทุกคนชอบงานฟรีแลนซ์งานสบายๆแต่โลกก็เปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนี้คนตกงานเยอะขึ้นนะแล้วก็ตำแหน่งงานในประเทศไทยเนี่ย ผมนั่งอ่านแล้วเขาบอกว่าคนตกงานเยอะขึ้นแล้วตำแหน่งงานก็ไม่ค่อยขยายด้วยไม่ค่อยขยายหมายถึงว่าไม่ค่อยรับคนใหม่ๆเข้ามา เขาจะจ้างเป็นรอบๆเหมือนจ้างฟรีแลนซ์มาทำงานแทนอะไรเงี้ยในความรู้สึกนะ
ลูกจ้าง
เป็นพวกลูกจ้าง
ลูกจ้างชั่วคราว
ถึงได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไปความคิดคนเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างหนึ่งช่วงหลังๆอ่ะองค์กรใหญ่ๆที่เป็นโรงงานใหญ่ๆปรับระบบด้วยอะไรรู้ไหม ปรับระบบด้วยการ เลิกจ้างคนเพื่อเอาหุ่นยนต์มาแทน มันก็ลำบากนะถ้าพูดจริงๆอ่ะ เพราะสถานการณ์เวลานี้มันบอกได้แค่เพียงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนก่อนแล้วเศรษฐกิจมันก็แย่ลงไปชัดมากเลยคือข้าวของมันแพงขึ้นแล้วเศรษฐกิจมันก็แย่ลง สิ่งที่ผมจะเตือนทุกคนก็คือว่าทุกวันนี้การใช้เงินนะต้องใช้ให้เป็นระเบียบจริงๆถ้าไม่จำเป็นเขาไม่มีใครอยากจะให้มันหนักมากนักนะมันไม่มีใครอยากให้หนักขนาดนั้น แต่บางทีมันก็ต้องทำใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ เราเองเนี่ยนะถ้าพูดจริงๆอ่ะ สภาวะเศรษฐกิจในเวลานี้มันบีบคั้นให้คนเนี่ยแบบ ทุกข์ใจ เป็นบ้าเยอะมากอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมนั่งดู ที่มีพยาบาลคนหนึ่งไปโดดน้ำตายอะนะ คือ มันมีความรู้สึกว่าอะไรไหมเขาเป็นนักเรียนพยาบาล แล้วแถมว่าฝึกงานปีสุดท้ายก็กำลังจะสำเร็จแล้วอยู่ดีไปโดดน้ำตายเราก็รู้สึกอะไรไหมรู้สึกแบบเศร้าใจ ว่าไอ้ความสำเร็จในชีวิตมันก็มีมานะแต่แค่เพียงว่ามันเหมือนกับว่า มีเรื่องให้สะเทือนใจหลายๆอย่างนะโลกเนี้ย เร็วด้วยแล้วมันก็เร็วมันก็แรงแล้วมันก็ทำให้คนทุกข์เร็วแรงแล้วก็ทำให้คนแบบรับสภาพไม่ได้เยอะมากคือเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ทนงานเหมือนแต่เก่าก่อนแล้วก็ไม่สามารถอยู่ได้ ผมก็เห็นนะ อุ่นใจวัยเก๋าเดี๋ยวนี้เขาก็แบบมีโครงการเปิดรับคนอายุ55 60ไปทำงานกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า แรงงานรุ่นใหม่เขาประกาศไปแล้วเนี่ยว่าให้เกษียณกัน65ก็เท่ากับว่าเราก็ต้องทำงานเพิ่มกันอีก5ปี แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยโห72กว่าจะเกษียณกันผมนั่งดูแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม บ้านเรานี่ก็ยังดีนะที่ยังมีประชากรเกิดเยอะอยู่ยัง300,000นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะยังไม่น้อยนะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม หน้าที่การงานทุกคนน่ะพอทำไปถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันจะต้องเปลี่ยนหน้าที่การงานที่เปลี่ยนคืออะไรรู้ไหมคืองานแบบเดิมๆมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์เหมือนก่อนได้ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยผมเด็กๆผมเห็นสำเพ็งมีความเจริญรุ่งเรืองนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้อะไรก็ผ่านจากระบบออนไลน์หมดเลยซื้อผ่านระบบออนไลน์ซึ่งถูกใจไม่ถูกใจไม่มีใครรู้และไม่มีใครกล้าไปสวดใครด้วย มันก็มีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมโลกมันวิ่งเร็วเกินไปไงแล้วเทคโนโลยีมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันปรับเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนเรามีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม บางคนมันรับสภาพไม่ได้เยอะมากเลยช่วงคนรุ่นใหม่ๆอ่ะที่แบบว่าไม่เรียนรู้อะไรอ่ะจะไม่สามารถอยู่กับระบบปัจจุบันได้เลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็ว การเงินก็วิ่งเร็วขึ้นเงินก็เฟ้อมากขึ้นค้าขายก็ไม่ดีเหมือนก่อน สิ่งนี้ผมพยายามพูดเตือนทุกคนมานานแล้วว่า ไม่รู้ว่าจะดิ่งเหวกันไปมากกว่านี้อีกหรือเปล่าทองยิ่งแพงเท่าไหร่อ่ะข้าวของจะแพงขึ้นตามมันเท่านั้น อันนี้พูดตามหลักความจริงนะ เราพูดอิงความจริงโดยตลอดว่าสถานการณ์โลกมันไม่ปกติเหมือนเดิมอีกแล้ว มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถตอบได้เหมือนก่อนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเรายังสามารถรู้การอนาคตข้างหน้านะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบการอนาคตข้างหน้านี่รู้แค่เพียงว่ามันอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมองแล้วนะ ทำไมอยู่ยากขึ้นรู้ไหม ไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆอ่ะอย่างโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยคุณต้องไปเรียนมาใหม่เลยเรียนวิธีการใช้อะไรนะใช้หุ่นยนต์โรงงาน ผมก็มีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม โลกมันวิ่งเร็วจนคนรุ่นเก่าไม่สามารถวิ่งทันมันแล้วอ่ะ แล้วก็ไวมาก แต่ผมชอบเรื่องนึงนะที่ไปดูจากพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าเขียนไว้นะบอกว่า มนุษย์ทุกคนมีทั้งโง่และฉลาด แต่มนุษย์มีสเกลหนึ่งที่มนุษย์จะสามารถแก้ไขได้หมด
และเราก็มาถึงงานค่ะ
ในที่นี้ คืออะไรรู้ไหม คือมนุษย์เราอ่ะไม่สามารถเก่งได้ทุกอย่างแต่มนุษย์เราจะชำนาญอย่างใดอย่างหนึ่งได้เก่งไปเลยมีนะ เรื่องเนี้ย ผมพยายามเตือนทุกคนตั้งนานแล้วเรื่องการกินใช้การระมัดระวังการใช้เงินเพราะว่า ผมบอกแล้วว่าเราจะไม่รู้ว่าคือการค้าขายไม่เหมือนก่อนปรับเปลี่ยนไปมาก สองเลยนะ เงินทองจะหายากมากผู้คนจะลำบากมากขึ้นทองยิ่งแพงไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจจะยิ่งดีนะ เราไม่รู้ยิ่งไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ข้างหน้าเป็นยังไง สิ่งที่ผมพูดนี่คือเป็นการเตือนแบบการข้างหน้าโดยตรงเลยว่าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมั่งแล้วสถานการณ์มันจะดิ่งเหวกันขนาดไหน <coughs> รู้แต่ว่า เศรษฐกิจไม่ดี ยุคอภิญญาใหญ่เนี่ยหลวงพ่อเยื้อนขันติพโรอ่ะท่านพูดว่าอะไรรู้ไหม คือผู้คนจะหันมาเห็นสัจธรรมความจริงมากขึ้นสัจธรรมความจริงนี่คืออะไรการหรูการหล่อความรวยความสวย ไม่สามารถที่จะ ใช้ได้ในโลกความจริงเต็มร้อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่มีแล้วผู้คนจะหันมาปฏิบัติธรรมมากขึ้นหันมาสวดมนต์หันมาภาวนามากขึ้นสิ่งที่ผมพยายามพูดนะคือผมนั่งเมื่อกี้นั่งดูเนี่ยหลวงพ่อเยื้อนเอาพระหน้าปกอะ ไปไว้ทุกจุดที่อะไรรู้ไหมทุกจุดที่โมทนานะไว้ทุกจุดที่ไล่เขมรไปได้ ไว้ทุกจุดเลย เพราะอะไรรู้ไหมท่านก็มา พระนาคปกเนี่ยเป็นพระที่พระประจำวันเสาร์ที่เอาไว้ล้างอาถรรพ์โดยตรง เขามีความเชื่อนะในความเชื่อของผมนะจากที่เห็นมาพระนาคปกนะคือเป็นพระที่เอาไว้ล้างอาถรรพ์ทุกอย่างโดยตรง ในความรู้สึก แล้วก็เป็นพระที่แบบว่ามีท่านท้าวพญานาคท้าวมุจลินนาคราชเนี่ยให้การอภิบาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง สิ่งที่ผมพยายามบอกก็คือว่าเตรียมตัวปรับอะไรใหม่ๆเพราะว่าโลกมันกำลังเปลี่ยนเร็วและเปลี่ยนแบบที่เราไม่ยอมรับกันด้วยคือมันไม่ใช่ไม่ยอมรับนะคือ ค้าขายมันก็จะแย่ลงแย่ลงแย่ลงเงินทองก็จะหายากขึ้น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  ชีวิตคนมันปรับเปลี่ยนเร็วมากปรับเปลี่ยนจนแบบเกิดอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมาคืออาชีพที่เราไม่เคยเห็นนะเมื่อ 30-40 ปีก่อนจนเพื่อนผมวันนี้มาถามผมบอกว่า เฮ้ย ไอ้บริบาลเนี่ยมันพาผู้ป่วยเที่ยวด้วยเหรอบอกใช่ แล้วบริบาลเนี่ยทำอะไรอีกอะบอกนอกจากพาผู้ป่วยเที่ยวแล้วพาผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วดูแลผู้ป่วยตามโรงพยาบาลแล้วนอกนั้นดูแลผู้ป่วยตามศูนย์คนแก่ซึ่ง คนรุ่นใหม่ๆบางคนเขาก็ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้แค่เพียงเมื่อกี้ผมไปนั่งดูมานะ ก็มีความรู้สึกว่านับวันน่ะคนแก่จะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคนแก่มีตังค์อ่ะ จะต้องอาศัยคนแล้วคิดดูดิคนรุ่นเนี้ยรุ่นหลังจากเนี้ยซึ่งไม่มีลูกนะเขาก็จะต้องจ้างคนมาดูแลนี่เรื่องจริงเลยหรืออาจจะต้องไปอยู่บ้านพักคนชรามากขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะถึงได้บอกว่าปรับให้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมเราทำตามใจตัวเองไม่ได้เหมือนก่อนแล้วนะทำตามใจตัวเองนี่คืออะไรรู้ไหม ไม่สามารถที่จะ คิดอะไรเหมือนกรอบในกรอบเก่าๆได้เพียงแต่ว่าอ่านแล้ววิเคราะห์แล้วคิดใหม่ให้ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วโลกมันกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนด้านอีกด้านหนึ่ง คือคนที่คิดไวทำไวอ่ะจะมีโอกาสหาเงินได้เร็วเพราะโลกเนี้ย มันปรับเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆด้านสุขภาพจะมาเร็วแล้วแรงขึ้นเพราะว่าคนเป็นโรคประหลาดเยอะมาก เฉพาะคนเป็นโรคที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางสมองเนี่ยหรือโรคประสาทเนี่ยผมไปนั่งอ่านในสถิติมี14ล้านคนในประเทศไทยตอนนี้ แล้วก็โรคสุขภาพทางร่างกายโรคแปลกๆประหลาดก็เกิดขึ้นเยอะอย่าง PM 2.5 ทำให้คนกลายเป็นมะเร็งปอดโดยไม่รู้ตัวเยอะมากช่วงหลังๆเนี่ย นะดังด้วยสิ่งที่ผมบอกก็คือการเรียนรู้ว่าเราเนี่ยควรหาหน้ากากมาใส่ไว้ ควรปรับตัวควรศึกษาอาชีพใหม่ๆช่วงนี้เพราะว่าสถานการณ์โลกมันบีบให้คนลำบากมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่พูดจริงๆนะเราเรียนรู้จะอยู่ไงอยู่กับมัน เพราะถ้าเราไม่เรียนรู้จะอยู่เราจะเป็นผู้สูญเสียเองก็คือเราไม่สามารถหาอะไรได้เพราะว่าถ้าคนหาเช้ากินค่ำในเวลาเนี้ยบอกเลยว่าลำบากมากๆสิ่งที่มาบอกเตือนตรงนี้ก็คือว่า ควรจะฝึกฝนตัวเองอะไรใหม่ๆความคิดให้เร็วขึ้นนะไปแล้ว ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครู รับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซี แจกใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราศึกษาได้ด้วยตนเองค่ะรับทำพิธีขอขมากรรมค่ะ
ตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร 0849266658 ID LINE ajtop16
ขอฝากกด Super Thanks ด้วยนะคะและขอฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งได้ที่ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official ค่ะกราบขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ